สวัสดีครับ ผู้เข้ารับการฝึกอบรมทุกท่าน ผมนายจิตติชัยวงศ์ผู้อำนวยการกลุ่มงานกำหนดมาตรฐานฝีมือแรงงาน กองพัฒนามาตรฐานและทดสอบฝีมือแรงงานครับ การบรรยายต่อจากนี้เป็นส่วนหนึ่งของหลักสูตร ผู้ทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงาน ในหัวข้อมาตรฐานฝีมือแรงงานแห่งชาติ ซึ่งเป็นหัวข้อสำคัญในการฝึกอบรมในครั้งนี้ เนื้อหาที่จะนำเสนอประกอบด้วย ภารกิจของกรมพัฒนาฝีมือแรงงาน กระบวนการจัดทำมาตรฐานฝีมือแรงงานแห่งชาติ และประโยชน์ของมาตรฐานฝีมือแรงงานแห่งชาติ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าการบรรยายในวันนี้จะช่วยให้ทุกท่านเข้าใจถึงความสำคัญของมาตรฐานฝีมือแรงงาน และสามารถนำความรู้ที่ได้รับไปประยุกต์ใช้ในการปฏิบัติงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ สำหรับกรมพัฒนาฝีมือแรงงาน เป็นหน่วยงานในสังกัดกระทรวงแรงงาน มีภารกิจหลักในการพัฒนาฝีมือแรงงาน การทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงาน และการส่งเสริมให้แรงงานไทยมีศักยภาพในการทำงานอย่างมีประสิทธิภาพ และแข่งขันได้ในระดับสากล กรมพัฒนาฝีมือแรงงานมีหน่วยงานในสังกัดรวมทั้งสิ้น แปดสิบหก หน่วยงาน แบ่งออกเป็น สี่ กลุ่มหลัก ดังนี้ หนึ่ง หน่วยงานส่วนกลาง ประกอบด้วยกองพัฒนาผู้ฝึกและเทคโนโลยีการฝึก กองพัฒนามาตรฐานและทดสอบฝีมือแรงงาน กองส่งเสริมการพัฒนาฝีมือแรงงาน สำนักงานรับรองความรู้ความสามารถ และหน่วยงานสนับสนุนอื่นๆ สอง หน่วยงานส่วนภูมิภาคที่เป็นสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน มีทั้งสิ้นจำนวน สี่สิบห้า หน่วยงาน ใน สี่สิบห้า จังหวัด ทำหน้าที่ดำเนินการฝึกอบรม พัฒนา และทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานในระดับภูมิภาค สาม หน่วยงานส่วนภูมิภาคที่เป็นสำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงาน มีทั้งสิ้นจำนวน สามสิบสอง จังหวัด ทำหน้าที่ให้บริการด้านการพัฒนาฝีมือแรงงาน และสนับสนุนนโยบายในพื้นที่ และ สี่ หน่วยงานความเชี่ยวชาญเฉพาะทาง จะมีทั้งหมด
จำนวน แปด แห่ง
ประกอบด้วยสถาบันพัฒนาบุคลากรในอุตสาหกรรมยานยนต์และชิ้นส่วนอะไหล่ยานยนต์ จังหวัดสมุทรปราการ สถาบันพัฒนาทรัพยากรมนุษย์สำหรับอุตสาหกรรมบริการสุขภาพ จังหวัดเชียงใหม่ สถาบันพัฒนาบุคลากรสาขาเทคโนโลยีผลิตอัตโนมัติและหุ่นยนต์ จังหวัดชลบุรี สถาบันพัฒนาบุคลากรเทคโนโลยีอัตโนมัติและเมคคาทรอนิกส์ จังหวัดขอนแก่น สถาบันพัฒนาบุคลากรดิจิทัล กรุงเทพมหานคร สถาบันพัฒนาเทคโนโลยีขั้นสูงด้านโลจิสติกส์และซัพพลายเชน กรุงเทพมหานคร สถาบันพัฒนาบุคลากรการเชื่อม จังหวัดสมุทรปราการ
และสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานนานาชาติ จังหวัดเชียงราย
ภารกิจสำคัญของกรมพัฒนาฝีมือแรงงานในปัจจุบัน กรมพัฒนาฝีมือแรงงานมีภารกิจหลักที่สำคัญอยู่ สี่ ด้าน ดังนี้ หนึ่ง ด้านการฝึกอบรมฝีมือแรงงาน ประกอบด้วยการดำเนินงาน สาม ลักษณะ ได้แก่ หนึ่งจุดหนึ่ง การฝึกอบรมเตรียมเข้าทำงาน หมายถึงการฝึกอบรมให้กับผู้ที่ยังไม่เคยมีประสบการณ์ในการทำงาน เพื่อเตรียมความพร้อมก่อนเข้าสู่ตลาดแรงงาน ให้สามารถปฏิบัติงานได้ตามมาตรฐานฝีมือแรงงาน หนึ่งจุดสอง การฝึกยกระดับฝีมือแรงงาน หมายถึงการที่นายจ้างหรือผู้ประกอบกิจการ จัดให้ลูกจ้างได้เข้ารับการฝึกเพิ่มเติม ในสาขาอาชีพที่ปฏิบัติงานอยู่เป็นประจำ เพื่อเพิ่มพูนความรู้ความสามารถและทักษะให้สูงขึ้น หนึ่งจุดสาม การฝึกเปลี่ยนสาขาอาชีพ หมายถึงการที่นายจ้างจัดให้ลูกจ้าง ได้เข้าฝึกอบรมในสาขาอาชีพอื่น นอกเหนือจากงานที่ปฏิบัติอยู่ตามปกติ เพื่อให้มีความรู้และทักษะ สามารถประกอบอาชีพในสาขาอื่นได้ ภารกิจที่สอง ด้านมาตรฐานฝีมือแรงงาน ประกอบด้วยการดำเนินการที่เกี่ยวข้องดังนี้ หนึ่ง การกำหนดมาตรฐานฝีมือแรงงานแห่งชาติ สอง การจัดให้มีการทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงาน สาม การส่งเสริมให้สถานประกอบกิจการ จัดทำมาตรฐานฝีมือแรงงานของตนเองตามมาตรา ยี่สิบหก แห่งพระราชบัญญัติส่งเสริมการพัฒนาฝีมือแรงงานปี พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า และ สี่ การจัดการแข่งขันฝีมือแรงงาน เพื่อส่งเสริมและพัฒนาทักษะของแรงงานไทย ภารกิจที่สาม ด้านการรับรองความรู้ความสามารถ คือการรับรองความรู้ความสามารถและทักษะของบุคคลที่ผ่านการประเมินตามระดับที่คณะกรรมการกำหนด เพื่อให้สามารถประกอบอาชีพได้อย่างถูกต้องตามกฎหมาย สำหรับผู้ปฏิบัติงานในสาขาอาชีพที่มีความเสี่ยง หรืออาจเป็นอันตรายต่อสาธารณะ จะต้องได้รับหนังสือรับรองความรู้ความสามารถก่อนเข้าทำงาน ในปัจจุบันหนังสือรับรองความรู้ความสามารถ มีการบังคับใช้กับช่างไฟฟ้าภายในอาคาร ภารกิจที่สี่ ด้านการส่งเสริมการพัฒนาฝีมือแรงงาน เป็นการส่งเสริมให้สถานประกอบกิจการ พัฒนาทักษะของลูกจ้าง โดยมีมาตรการสนับสนุนและสิทธิประโยชน์ต่างๆ เช่น การลดหย่อนภาษีแก่นายจ้างที่จัดให้ลูกจ้างเข้าฝึกอบรมพัฒนาฝีมือแรงงาน การให้เงินช่วยเหลือหรืออุดหนุนตามพระราชบัญญัติส่งเสริมการพัฒนาฝีมือแรงงาน ปี พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ต่อไปนะครับจะมาทำความเข้าใจเกี่ยวกับภารกิจด้านมาตรฐานฝีมือแรงงาน ซึ่งเป็นหนึ่งในภารกิจสำคัญของกรมพัฒนาฝีมือแรงงาน ภารกิจนี้อ้างอิงตามพระราชบัญญัติส่งเสริมการพัฒนาฝีมือแรงงาน ปี พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ซึ่งได้กำหนดบทบัญญัติเกี่ยวข้องไว้ในหมวดที่สองนะครับ ในมาตราที่ ยี่สิบสอง ถึงมาตราที่ ยี่สิบหก โดยมีสาระสำคัญดังนี้นะครับ ตามมาตรา ยี่สิบสอง นะครับ ได้กำหนดให้ มีการจัดทำมาตรฐานฝีมือแรงงานแห่งชาติในสาขาอาชีพต่างๆ เพื่อใช้เป็นแนวทางในการพัฒนาแรงงาน และเสนอให้รัฐมนตรีพิจารณาเห็นชอบ ในมาตราที่ ยี่สิบสาม มอบหมายให้กรมพัฒนาฝีมือแรงงานจัดให้มีการทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงาน และส่งเสริมให้มีผู้ทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานเพิ่มขึ้น เพื่อยกระดับศักยภาพของแรงงานไทย มาตรา ยี่สิบสี่ ระบุว่าผู้ที่ประสงค์จะเป็นผู้ดำเนินการทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงาน จะต้องได้รับอนุญาตและจดทะเบียนจากกรมพัฒนาฝีมือแรงงานก่อนดำเนินการ มาตราที่ ยี่สิบห้า กล่าวถึงหลักเกณฑ์การเก็บค่าทดสอบจากผู้เข้ารับการทดสอบ โดยจะต้องไม่เกินอัตราที่คณะกรรมการประกาศกำหนด
และสุดท้าย มาตรา ยี่สิบหก กล่าวถึง ผู้ใดมีความประสงค์จัดทำมาตรฐานฝีมือแรงงานเป็นของตนเอง ให้ยื่นคำขอต่อนายทะเบียน
ทั้งหมดนี้คือกรอบกฎหมายสำคัญที่กำหนดแนวทางให้กรมพัฒนาฝีมือแรงงานดำเนินงาน ด้านมาตรฐานฝีมือแรงงานแห่งชาตินะครับ เพื่อพัฒนาแรงงานไทยให้มีศักยภาพ สามารถแข่งขันในระดับสากลได้อย่างยั่งยืน พระราชบัญญัติส่งเสริมการพัฒนาฝีมือแรงงาน ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ได้กำหนดนิยามมาตรฐานฝีมือแรงงานไว้ดังนี้นะครับ มาตรฐานฝีมือแรงงาน หมายถึงข้อกำหนดทางวิชาการที่ใช้เป็นเกณฑ์วัดระดับฝีมือ ความรู้ ความสามารถ และทัศนคติในการทำงานของผู้ประกอบอาชีพ ในสาขาต่างๆ ตามพระราชบัญญัตินี้ ปัจจุบันมาตรฐานฝีมือแรงงานที่กรมพัฒนาฝีมือแรงงานดำเนินการอยู่ แบ่งออกเป็น สาม ประเภท ได้แก่ประเภทที่หนึ่งนะครับ มาตรฐานฝีมือแรงงานแห่งชาติตามมาตรา ยี่สิบสอง ประเภทที่สอง มาตรฐานฝีมือแรงงานของผู้ที่มีความประสงค์จัดทำมาตรฐานเป็นของตนเอง ตามมาตรา ยี่สิบหก ประเภทที่สาม มาตรฐานฝีมือคนหางานเพื่อไปทำงานในต่างประเทศนะครับ ในส่วนของความเชื่อมโยงระหว่างมาตรฐานฝีมือแรงงานแห่งชาติ กับกรอบคุณวุฒิแห่งชาติ กรอบคุณวุฒิแห่งชาติ หมายถึงกรอบแนวทางการเชื่อมโยงผลลัพธ์การเรียนรู้ของระดับคุณวุฒิการศึกษา ตามเกณฑ์มาตรฐานการเรียนรู้ในแต่ละระดับและประเภทการศึกษากับระดับการปฏิบัติงานตามมาตรฐานอาชีพ กรอบคุณวุฒิแห่งชาติแบ่งออกเป็น แปด ระดับ ซึ่งจะสอดคล้องกับระบบการศึกษาและคุณวุฒิวิชาชีพ ทั้งนี้ตามกรอบนิยามดังกล่าว มาตรฐานฝีมือแรงงานแห่งชาติก็จะสามารถแบ่งออกได้เป็น หก ระดับนะครับ โดยมาตรฐานฝีมือแรงงานแห่งชาติในระดับหนึ่งนั้น จะเทียบได้กับระดับ สาม ของกรอบคุณวุฒิแห่งชาติ ตามกรอบนิยามดังกล่าว มาตรฐานฝีมือแรงงานแห่งชาติสามารถแบ่งออกได้ทั้งหมด หก ระดับ โดยพิจารณาจากความรู้ ความสามารถ และทัศนคติ ได้กำหนดนิยามไว้ดังนี้ ในระดับหนึ่งสามารถปฏิบัติงานได้ถูกต้องตามมาตรฐานที่กำหนดด้วยความชำนาญ ภายใต้คำแนะนำของระดับสอง ในระดับสอง สามารถปฏิบัติงานได้ถูกต้องตามมาตรฐานที่กำหนดด้วยความชำนาญ มีคุณภาพเชื่อถือได้ สามารถตัดสินใจแก้ปัญหาที่เกี่ยวข้องกับงานได้ด้วยตนเอง และสามารถควบคุมดูแลให้คำแนะนำหรือปรึกษาแก่ผู้ใต้บังคับบัญชา ในระดับที่สาม สามารถปฏิบัติงานที่ซับซ้อน มีส่วนร่วมในการวางแผน และควบคุมการปฏิบัติงานให้ได้ตามมาตรฐานที่เกี่ยวข้อง โดยใช้ความรู้ความสามารถในการแก้ปัญหาได้ด้วยตนเอง และสามารถสอนงานผู้ใต้บังคับบัญชาได้ ระดับที่สี่ สามารถออกแบบระบบการปฏิบัติงาน สินค้าและบริการ การบริหารจัดการ วิเคราะห์ วางแผนการทำงาน ติดตามและประเมินผลการดำเนินงาน แก้ไขปัญหาที่ซับซ้อนที่ไม่สามารถคาดการณ์ได้ อย่างเป็นระบบ มีประสิทธิภาพ โดยใช้องค์ความรู้และทักษะด้านอื่นๆมาประยุกต์ใช้อย่างเหมาะสม สามารถจัดการบริหารต้นทุน บริหารงานบุคคล และประสานความร่วมมือเจรจาต่อรองได้ ในระดับที่ห้า สามารถพัฒนาระบบงาน สินค้าและบริการ การบริหารจัดการองค์กร ระบบนวัตกรรมการทำงานและบุคลากรอย่างต่อเนื่อง ตลอดจนสามารถสังเคราะห์และประเมินเพื่อแก้ไขวิกฤตปัญหาขององค์กร ในระดับสุดท้ายระดับที่หก สามารถกำหนดทิศทาง อนาคต การเปลี่ยนวัฒนธรรมขององค์กรได้อย่างเป็นที่ยอมรับในระดับองค์กรและสังคม ซึ่งแต่ละระดับสอดคล้องกับระดับคุณวุฒิทางการศึกษา ตั้งแต่มัธยมศึกษาตอนปลายจนถึงระดับปริญญาเอก ทั้งนี้คณะกรรมการส่งเสริมการพัฒนาฝีมือแรงงาน ได้มีมติเห็นชอบนิยามและขอบเขตมาตรฐานฝีมือแรงงานแห่งชาติ ภายใต้กรอบนิยามดังกล่าว ในการประชุมคณะกรรมการส่งเสริมการพัฒนาฝีมือแรงงานครั้งที่ เก้า สองพันห้าร้อยหกสิบ
ลงวัน
วันที่ ยี่สิบแปด กันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบ